สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เกิดมากัปตันก็บ่เคยเฮ็ดนาแบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ปลูกแล้วก็ตัดถิ่มเนาะ มีแต่หญ้า บ่เป็นตาสิได้กินข้าวดอกพี่น้อง เบิ่งสภาพ <laughs> โอ้ย กัปตันก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อนา อิหยังคือมาเป็นแนวนี้บาดนี้นานี่เนาะ โอ้ ได้นาจักไฮ่อันนี้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หาก็ได้นาสี่ไฮ่ เที่ยงแล้ว ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย อันนี้เฒ่าพ่อตัดพี่น้อง เฒ่าพ่อเพิ่นตัด อันนี้ตัดจำคักอีหลี มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย นาแบบนี้ตัดแล้วแล้วหว่านปุ๋ยบ่พี่น้อง หรือว่าตัดแล้วแล้วก็ปาเนาะ กัปตันก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ หว่านปุ๋ยก็บ่เป็นตาหว่านดอกพี่น้อง มีแต่หญ้า อันนี้ตัดแล้วแล้วเพิ่นปาเลยเพิ่นว่า บ่ได้หว่านปุ๋ยดอก จักสิไปหว่านเอาอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หญ้าเนาะ โอ้ เมื่อย เมื่อย เฮ็ดนาแนวนี้บ่ไหวพี่น้อง <laughs> ผลผลิตบ่ได้เฮ็ดนาแนวนี้ ถิ่มจักไว้นะฮะ ใบมันบ่เข้าเลย เดี๋ยวสิเอาเมือผลก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาใบมันเมือผลก่อน เฒ่าพ่อตัดละเอียดขนาด แถวคันนอกคันนากัน <laughs> บ่เหลือ กัปตันตัด จักแม่นอีหยังเอาโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้สน ตัดแต่นี่ ตัดแต่หญ้ากับข้าวก็พอ แถวคันนอกคันนาบ่ได้ตัดเนาะ เลี้ยง ไปเด้อ เมือเถียงเด้อ โอ้ย สบายแท้เด้ ผู้สบายเนาะ ผู้นอนอยู่ฮ่มกระเดา ปูสาดนอน <laughs> เก็บเอามาแน่เครื่องมืออีหยังนะ ไปไป ใบเลื่อยมันบ่เข้าเลยนี่ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งไอ้ทางผู้พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งไอ้เฒ่าพ่อเพิ่นตัดแล้วทางนะ เพิ่นตัดแล้วแล้วมันป่งแล้ว เอ้า อุ้ย นก นกคาบเหยื่อมาของเด้นี่ ฮังมันบ่จัก โอ้ ฮังนกเด้นี่ ใส่ฮังมันอยู่ไสละบาดนี่ ใส่ฮังมันคือบ่เห็น หญ้าล้วนๆเด้พี่น้องนี่บ่ได้ว่าสิเข้าพอปานใดเด้นี่ เดี๋ยวกัปตันสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งทางนั้น ว่าโตตัดแล้วมันเป็นแนวใดเนาะ อันนี้นาโนนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นนาโนน บ่แม่นนาน้ำเนาะ นาโนน ไอ้สำหรับนาโนนกัปตันบ่แนะนำให้มาหยอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหญ้ามันเกินไปพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปอยู่สิดำเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> แนวนี้บ่ไหวแนวนี้ มันบ่ได้เข้าพี่น้องแนวนี้ เฮ็ดนาถิ่มละละ คันไอ้หว่านปลูกให้งัวกินน่ะคืออยู่ ตัดให้งัวกินเนาะ เฮ้ย สบายแท้เฮ้ยลิง สบายแท้เนาะ คนสองคนนี่เนาะ ผู้ลางคนนี่สบายแท้เด้ สองคนนี่ เก็บเอาแล้วกุญแจน่ะ
สาดป้าไว้นี่
ป้าไว้นี่แล้วสาดน่ะ กับตุกน้ำมันน่ะป้าไว้ เอาแต่เครื่องมือหันน่ะ
สบายดีก่อน
ถือไอ้หิ้วหมากข้อพี่น้อง
ไปยัง
<laughs> ระวังล้มเด้อ ระวังล้มทับหมากข้อเด้อ ปะปะ อุ้ย ไปยัง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งข้าวนาทางนั้นเนาะ พุ้นละ ย่างขึ้นเมือเถียงพุ้นละ จักโมงเลย อันนี้ตะเว็นมันคืออันนั้นแหละ ฮะ บ่าย 2 แล้ว บ่ว่าคือสิบ่าย 2 หากะตัดข้าวได้นา 4 ไฮ่หนึ่ง <laughs> ขึ้นเมือพักผ่อนจักหน่อย จั่งสิลงมาตัดใหม่พี่น้อง โอ้ เผื่อสิตัดแล้วก็หลายเติบเด้นี่ ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าตัดข้าวดอก ตัดหญ้า ไปยัง ยัง สองแม่ลูก สบาย นอนกินส้มหมากข้อ หน้าพุ้นละ ตั้งแต่สุดพุ้น ขึ้นมาพี้ ขึ้นมาโนนพี้พี่น้อง ขึ้นมาเถียงพี้ พี้ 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 แม่นเบิด นาฮะ แต่มันมีแต่นาหญ้าพี่น้อง มันบ่แม่นนาข้าว พุ้นขึ้นไปพุ้น บ่ได้เฮ็ดเอาเบิด นาโนน นาบ่ค่อยงามดอกแถวนี้เบิ่งทรง โอ้ แต่อีโตนลูกสาว แม่ใช้ให้หิ้วไอ้ถุงหมากค้อ พาล้มแถวคันนานะพี่น้อง <laughs> ย้อยไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง นาโตตัดแล้วมันเป็นแนวใดเนาะ อันนี้นาน้ำเด้พี่น้อง นาร่องน้ำ นาร่องน้ำตัดมันก็งามอยู่ โตมันขึ้นมาใหม่มันก็ยาวเติบอยู่ แต่เฮ็ดจั่งใดก็บ่สู้นาดำเนาะพี่น้องเนาะ สู้นาดำบ่ได้ กำลังขึ้น นาน้ำนี่โอเคอยู่พี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีหญ้า หญ้าบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เพราะว่าน้ำขังตลอด งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ ตั้งแต่คันคือทางนาโนนเบิดคู่ไฮ่นี่บ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย คันคือทางนาโนนนี่บ่ได้กินข้าวดอก เพราะว่ามันมีแต่หญ้าพี่น้องทางนาโนนน่ะ นาบ่อยู่น้ำเด้ ทางนาโนนน่ะมันบ่ค่อยมีน้ำ ตัดจำเติบเด้นี่ ตัดจำเติบพี่น้อง สวนหมากถั่วหมากแตงกับบักถั่วเพิ่นก็ปลอดสารพิษพี่น้อง <coughs> บักถั่วปลอดสารพิษ ปลูกใส่ฝุ่นขี้งัวซื่อ มันเบิดล่ะ เฒ่าแม่ก็เก็บให้กัปตันก็หลายเทื่อเนาะ กัปตันก็เอาไปให้ญาติพี่น้องนำ ไปแบ่งให้ญาติพี่น้องนำหลายคนเติบ อีหยังอะนะ มันก็งามอยู่ นาร่องน้ำนะ ตัดออกนะ นาไฮ่ใดมันอยู่น้ำ ข้าวบ่มีหญ้านะ มันก็งามอยู่พี่น้อง ตัดออกนะก็เห็นได้ผลอยู่ แต่นาโนนนี่ <coughs> กัปตันบ่อยากสิเว้าเนาะ <laughs> นาโนนนี่ ถั่วปลอดสารพิษเลย กินโลด ต้องเสาะ พี่น้อง โอ้ ยาวขนาด หมากถั่วพันธุ์ยาวเลย ไอ้หมากถั่วปีอันนี้ ตำแซ่บเลย <coughs> หมากถั่วไฮ่ ปลาใหญ่ไวเลยพี่น้องนี่ หนองสระตัวนี้ คันนาไฮ่ใดมันมีน้ำนะ ข้าวมันก็งามอยู่พี่น้อง ข้าวมันก็งามอยู่ มันบ่มีหญ้า ทางใดอันขาดน้ำมันก็มีแต่หญ้าพี่น้องนะ เพราะว่าทางฝั่งลาวเขาบ่ค่อยใช้ยาฆ่าหญ้าพี่น้อง ทางฝั่งลาวน่ะบ่ค่อยใช้ยาฆ่าหญ้า ว่ามันอันตรายพี่น้อง มันอันตรายกับผู้มาพ่นยา แล้วก็ผู้บริโภค ผู้กินนำ งัวควายก็กินหญ้ามันก็ตายไปนำ คันเฮาใช้ยาฆ่าหญ้าก็เลยบ่ได้กิน ก็เลยบ่ได้ใช้ไอ้ยาพ่นหญ้าฆ่าหญ้าพี่น้อง เว้าก็ถืกๆ ผิดๆ เมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ นาข้าวตัวตัดแล้ว มีแต่กอใหญ่ๆ พี่น้อง มีแต่กอใหญ่ๆ หากหญ้าก็เกิดอยู่เด้ ตัดแล้วก็หญ้าก็มีอยู่ แต่มันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ไคกว่าทางโน้นหลายเท่าทางนี้ กัปตันว่าพอได้กินข้าวแต่แถวนาร่องน้ำนี่แหละพี่น้อง ทางโน้นน่ะบ่ปานใด ทางโน้นน่ะบ่ได้ดอกเนาะ พอได้กินข้าวแต่แถวนาร่องน้ำแล้ว 10 กว่าไฮ่ ถ้าซั่นน่ะอึดข้าวพี่น้องเอ้ย คันบ่มีนาร่องน้ำนี่อึดข้าวแท้โลด มีแต่กอใหญ่ๆ เลยพี่น้องทางนี้ กอส่ำแขนส่ำแขนนะ โอเค พี่น้อง กัปตันกะสิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัปตันเนาะ สบายดี สบายดี ปลาตัว อันนี้เป็นต้นกระเจียวเลยพี่น้องเลย ต้นดอกกระเจียวอันนี้ เฒ่าพ่อตัด เกลี้ยงอับหับ <laughs> มีแต่กอใหญ่ๆอยู่ทางลุ่มนี่ ทางลุ่มนี่มีแต่กอใหญ่ๆอยู่พี่น้องทางลุ่ม มันก็โอเคมันก็งามอยู่ แต่ไฮ่นี่หญ้าหลาย ตัดแล้วบ่ได้เสอะถิ่มเด้พี่น้อง บ่ได้เอาคาดเสอะถิ่ม ปะให้มันเป็นปุ๋ยหมักเลย มันก็เน่าใส่นาข้าวเลย พอได้ข้าวแต่แถวร่องน้ำนี่แหละ แถวน้ำค้างน้ำอยู่นี่แหละ โอเคพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี